มาค่ะ รถสวยเข้าใหม่กับคันนี้เลยนะคะ Mazda 3 เครื่อง 2000 ปี 2019 เป็นตัว SP Sport นะ ตัวท็อปสุดเลยค่ะลูกค้า ได้เข้ามาสีแดงเดิมๆทั้งคันเลยค่ะลูกค้า กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียม แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด พร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาเลยนะ ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างพร้อมกับตัวโครเมียมนะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 ยางปีใหม่พร้อมใช้งานลูกค้าขาด้านข้างกันบ้างไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยตัวกระจกสีเดียวกันกับสีรถเลยนะคะ มาพร้อมกับกันสาดเรียบร้อย แล้วก็นี่ขอบยางนะคะ แบบแน่นแบบ 100%เลยไม่อยากจะพูดพร้อมกับตัวโครเมียมที่เขาครอบมาเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ตัวเปิดสีแดงนะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถมี keyless มาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่ามา โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัว Skyactiv G เครื่องเบนซินมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด ภายในด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยลูกค้าพร้อมถาดรองนะคะ อันนี้ให้มาเดิมๆจากศูนย์ แผ่นรองหรือว่าขอบด้านข้างนะคะ อันนี้คือใหม่แบบ 100%แน่นอนลูกค้าน็อตไม่มีขยับรับประกันตัวรถให้เลย ใครที่เน้นจุของนะคะ ตัวเบาะเขาสามารถพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้า 60-40 พับไปแบบระนาบเดียวกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะนี่เลยนะคะ ภายในบอกเลยว่าสะอาดเรียบร้อยมาก จะเน้นเป็นในส่วนของสีดำตัวเบาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแผงประตูด้านข้างจะเน้นเป็นในส่วนของสีดำมี soft touch หนังนะคะ อันนี้คอนโซลด้านหน้าจะเน้นเป็นสีดำนะคะ ตัวจอเดิมๆจากศูนย์แอร์ 4.4 มุมเลยค่ะ ลูกค้าตัวท็อปสุดก็จะมีตัว shift ด้านหน้าแบบนี้ขึ้นมานะ โหมดแอร์นะคะแอร์ออโต้ด้านหน้าเลยด้านล่างสุดตรงนี้นะ แล้วก็ช่องใส่ของปกติเลยค่ะ ลูกค้าได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมีปุ่มจอย controller นะคะ ควบคุมได้เลยนี่ตัวจอยังขึ้นตัวนี้อยู่เลยลูกค้าค่ะ เป็นกล้องแบบรอบคัน 360 องศาเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะ ช่องใส่แก้วน้ำมีตัวปิดนี่เหมือนรถหรูพรีเมียมเลยค่ะ ลูกค้านะ แล้วก็มีที่พักแขนมาให้ ช่องใส่ของด้านในมีให้อีกนะคะ มีจุดเสียบ USB มาให้ช่องใส่ของแบบ 2 ชั้นนะคะ มี soft touch หนังนะดูด้านหน้าบ้างดีกว่าพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต multifunction 2 ฝั่งมี paddle shift นะคะ ฟังก์ชันที่พาดูอยู่ตอนนี้นะคะ ต่างๆ ก็ทุกอย่างมันก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวท็อปสุดมี navigator มาให้ด้วยนะลูกค้าเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายเลยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนตัวเบาะหนังสีดำไม่ช้ำไม่โทรมเดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่า SP Sport คันนี้เป็นยังไงไปชมค่ะปะมาลองนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่า ไม่มีความคับแคบแต่อย่างใด body ตัวรถเขายาวขาไม่ติดหัวไม่ชนนั่งสบาย ภายในแบบพรีเมียมสุดๆ มีที่พักแขนมาให้ด้วยลูกค้าช่องใส่แก้วน้ำแอร์ด้านหน้านะคะ เย็นฉ่ำเลยแล้วก็ส่วนไฟนะคะ แยกหน้าหลังชัดเจนลูกค้าขาตัวเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน ด้านหน้านะคะ ว่าตึงแล้วด้านหลังนะคะ ตึงกว่าอีกนะ บอกเลยว่าสวยละกันคันนี้นะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ยางปูพื้นมาให้แบบรอบคันเดิมๆ standard จากศูนย์นะ ห้ามพลาดเลยโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เปิดทุกวันทำการเลยยังไงฝากมาด้าคันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย